มีน้องคอมเมนต์ขอมา พี่เอคะสอนพับดอกกุหลาบจากกระดาษหน่อยค่ะ ขอมาก็จัดให้เลยนะ ขนาดดอกไม่ใหญ่มาก ใช้กระดาษขนาดห้าคูณสิบเซนติเมตร ต่อไปก็นำมาพับครึ่งแนวยาวแบบนี้ จากนั้นก็คลี่กระดาษออก แล้วก็พับมุมเข้ามาตรงกลางแบบนี้ ให้ทำแบบเดียวกันทั้งสี่มุมเลยนะ พับเข้ามาครบทั้งสี่มุมแล้ว เราก็จะได้กระดาษรูปทรงนี้นะ จากนั้นก็พับด้านข้างเข้ามาตรงกลางแบบนี้ ให้พับเข้ามาทั้งด้านซ้ายด้านขวาเลย เราก็จะได้กระดาษในลักษณะนี้แล้วนะ ต่อไปก็ให้พับขอบซ้ายขวาเข้าหากัน ก็จะได้แบบนี้แล้วนะ ให้ทำแบบเดียวกันหกอัน แล้วก็นำสองอันซ้อนเข้าด้วยกันแบบนี้ ก็จะได้กระดาษที่ซ้อนกันอยู่ทั้งหมดสามคู่ จากนั้นก็จับมาเรียงกัน แล้วก็จัดขอบให้เสมอกันทุกชิ้น แล้วก็นำหนังยางมารัดทุกชิ้นเข้าด้วยกัน ให้หนังยางอยู่ตรงกลางแบบนี้ ต่อไปก็คลี่กระดาษออกจากกัน จะได้เป็นหกแฉกแบบนี้นะ จากนั้นก็กลับด้าน แล้วก็ให้ดึงแต่ละชิ้นแยกออกจากกัน ดึงแล้วก็ดัดขึ้นมาแบบนี้นะ ส่วนนี้ก็คือกลีบกุหลาบนั่นเอง ขั้นตอนนี้ค่อยๆทำนะ เดี๋ยวกระดาษจะขาดเอา ให้ทำชั้นแรกให้เสร็จก่อน ชั้นแรกเสร็จแล้วจะได้แบบนี้ คล้ายๆดอกบัวตูมนี่แหละ ต่อไปก็ทำชั้นที่สองเหมือนกัน ดัดกลีบขึ้นมาให้งอขึ้นแบบนี้ ทำแบบเดียวกันให้หมดทุกกลีบ ก็จะได้แบบนี้ จากนั้นก็นำไม้เสียบลูกชิ้นมาเป็นตัวช่วยในการม้วนดัด เพื่อทำให้เป็นกลีบกุหลาบ ให้ทำแบบเดียวกันนี้ทุกกลีบเลยนะ เสร็จแล้วชั้นแรกก็ดูสวยดีนะ ต่อไปก็ทำชั้นที่สอง พอทำจนครบทุกกลีบแล้ว ก็จะได้เป็นรูปร่างดอกกุหลาบแบบนี้นะ ส่วนตรงกลางก็ม้วนกระดาษเข้าด้วยกัน แล้วก็นำมาติดได้เลย ต่อไปก็ติดก้านให้ดอกกุหลาบ เสร็จแล้วดอกกุหลาบกระดาษทำง่ายๆเลย ลองไปทำดูได้นะ